เกือบหมดตัวไปแล้ว ติดบูโรค่ะทำเรื่องเตรียมยึดทรัพย์แล้วอย่างเงี้ยบริษัท Land for Loan เนี่ยและช่วยเหลือได้ทันท่วงทีจนทุกวันนี้พี่ได้ไถ่ถอนที่คืนกลับมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะพี่นิสานะคะ ก่อนหน้านี้พี่ติดยูโรจากธนาคารแห่งหนึ่งนะคะแล้วก็
ติดบูโรใช่ไหมคะ
ติดบูโรค่ะทำเรื่องเตรียมยึดทรัพย์แล้วอย่างเงี้ยแล้วคนนี้ก็ได้ Land for Loan นะคะมาช่วยคือจะยึดแล้วอะ
อืม
ยึดแล้วติดแบล็คลิสต์แล้วเงี้ยมาช่วยไว้อย่างเงี้ยวันนี้เราได้มีโอกาสกลับมาไถ่ถอนคืนแล้วค่ะ
อืม
พี่ก็อยากจะแนะนำว่าถ้าติดขัดอะไรเกี่ยวกับการเงินอย่างเงี้ยลองมาปรึกษา Land for Loan ดูได้นะคะพี่คนหนึ่งที่มีประสบการณ์ที่แบบว่าเกือบหมดตัวไปแล้วบริษัท Land for Loan เนี่ยสามารถเข้ามาประคอง
ค่ะ
และช่วยเหลือได้ทันท่วงทีจนทุกวันนี้พี่ได้ไถ่ถอนที่คืนกลับมาแล้วค่ะ
โอเคยินดีด้วยค่ะพี่นิสายินดีด้วยนะคะขอบคุณค่ะ